สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เที่ยงกับอีก 51 กำลังสิบ่ายโมง ตอนนี้อยู่ปั๊ม ปตท. ออกมาจากสุวรรณภูมิครับ กำลังสิเข้าเมืองสรวงครับพี่น้องครับ พักรถก่อนจักคราว อากาศร้อนร้อน มื้อนี้แดดบ่คัก ก็เลยจอดพักรถอยู่ปั๊มน้ำมันก่อน เดี๋ยวเข้าอเมซอนก่อน นั่งกินชาเขียวบักนาวจักแก้วหนึ่งก่อน ก่อนเดินทางต่อพี่น้องครับ พักรถในฮ่มก่อนจักคราว เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนบักคัก คาดว่าจะถึงประมาณบ่าย 2 กว่าๆ นี่แหละครับ คิดว่านะ คิดว่า ขอมาเย็นๆ เลยนะ เอาชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเจลลี่หนึ่งครับ
หนึ่งรายการนะคะ
ใช่ครับ สแกน
เดี๋ยว ลูกค้าสแกนได้
ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีครับ ขออนุญาต ขออนุญาตมาพักให้แอร์จักคราวหนึ่งก่อนพี่น้อง รู้สึกว่าฮ้อน พักรถก่อนจักคราวครับ ออกจากสุวรรณภูมิแล้วครับพี่น้องครับ กำลังสิเข้าเมืองสรวงบัดนี้ จะเข้าเมืองสรวง แล้วก็เมืองสรวงแล้วก็ร้อยเอ็ดติบัดนี้ ร้อยเอ็ดแล้วก็สารคาม สารคามแล้วก็ดิ่งออกโกสุมบ้านแพงพุ้นล่ะครับ ระยะทางจักโลเดี๋ยวผมเช็คก่อน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับที่มอบให้ คืนม่วนบักคัก เดี๋ยวแลงนี้จะค่อยไปพ้อกันในไลฟ์สดเทิงเฮือนบรรเลงศิลป์นะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ไปเช็คระยะทางก่อนว่าเหลืออีกจักโล ระยะทางเหลืออีก 130 โลครับพี่น้องครับ 130 โล 130 โล ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่ส่งกันเข้ามา ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทาง
เชิญหมายเลข 91 ค่ะ
แป๊บนึงครับ ไปเอาเครื่องดื่มก่อนแป๊บนึง มาแล้วพี่น้อง พักคนพักรถครับ อากาศร้อนก็เลย ตอนแรกว่าสิทั่งไปเทื่อเดียวเลยว่า อยากให้ฮอดเร็วๆ แต่ว่าบ่เป็นหยัง พักรถก่อน ค่อยไปดีกว่านะครับ ไปฮอดช้าดีกว่ารถ หรือว่าเป็นอิหยังมา เราต้องใจเย็นๆ โอ้ย มีแฮง เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับ เจอกันในไลฟ์สดเทิงเฮือนบรรเลงศิลป์นะครับพี่น้อง ไปม่วนกันต่อเฮานะครับ ไปม่วนกันต่อ อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง แลงนี้กะเทิงเฮือนบรรเลงศิลป์ แล้วกะมื้ออื่นครับ 26 27 นะครับ เจอกันในไลฟ์สดแมวล่านะครับ อยู่ที่โดมนะครับ แล้วก็ 28 อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้อง มาให้กำลังใจศิลปินที่ทุกท่านฮักนะครับ มาให้กำลังใจศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้กำลังใจอีหล่าเด้อ มาเบิ่งมาลัยล้านครับ มาเบิ่งมาลัยพวงล้านนะครับ ว่าสิอลังการส่ำใดปีนี้นะครับ มาคล้องมาลัยตั๋นอรรถพลนำก็ได้ มาม่วนมาซื่นสอดแจ้งนำกันครับ ส่งท้ายฤดูกาลนี้ครับ นี่ก็กิน พักกินน้ำกินท่าจักคราวก็สิออกเดินทางกันต่อครับ มาเบิ่งว่าเราสิฮอดจักโมงนะครับ ตอนไปนั่น ผมออกตี 4 ฮอด 8 โมง 40 ตอนนี้คือออกมา 10 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เที่ยง 57 แล้ว มาเบิ่งว่าผมสิฮอดจักโมง ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง แป๊บนึงนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมาลัยรวมด้วยนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ คนละ 4,500 คะแนน อุ้ย ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่สนับสนุน ขอบคุณ FC อีหล่าน้อย ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบพระคุณ FC พลังเงียบ แล้วก็ขอบพระคุณ FC พ่อกรรชัยทุกท่านครับ แล้วก็พ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่ารักทุกๆ ผู้ทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนเอ็นดูพวกเราศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยด้วยครับ แล้วก็ป้าดาทีมงานแม่ครัวด้วยนะครับ ที่คอยซัพพอร์ตนะครับ อาหาร อุ้ย แซ่บบักคักมื้อคืน แซ่บแฮง กินข้าวบักหลายรอบนะครับ แล้วก็ทีมงานอาจารย์ดนตรี ทีมงานเสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์มด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่มามอบความม่วนความซื่นให้พี่ให้น้องมื้อคืน แต่ละคนสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้พักจักคราวก่อน แล้วก็สิได้ออกเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใด เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ